สำหรับคลิปนี้ผมผมจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศที่ผมปลูกกุหลาบไว้ที่บ้านที่กรุงเทพมหานครนะครับผมคลิปนี้นะขอทักทายเพื่อนๆทุกคนก็สวัสดีด้วยผมก็หายไปนานเลยผมไม่ได้ทำคลิปยาวมาให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆที่รักกุหลาบมาชมบรรยากาศที่ผมปลูกกุหลาบเองอยู่ที่บ้านนะครับผมกุหลาบที่ปลูกอยู่อันนี้ปลูกที่กรุงเทพเป็นอากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนนะครับแล้วก็ปลูกได้อย่างสวยงามแต่ว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเริ่มเย็นแล้วแล้วก็ตอนเช้าจะมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะพอเย็นได้บ้างแล้วก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆที่รักกุหลาบแล้วก็ใครชอบกุหลาบอยากปลูกกุหลาบหรือว่าต้องการคอมเมนต์อะไรไว้นะครับเกี่ยวกับกุหลาบหรือว่าต้องการคำแนะนำมาที่จะคอมเมนต์แล้วก็ฝากข้อความไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับกุหลาบที่ผมปลูกอยู่เนี่ยเป็นกุหลาบที่ปลูกเองนะครับผมแล้วก็ปลูกมาตั้งแต่ต้นเล็กๆหรือว่าเป็นกระถางเล็กๆนะครับผม การเลี้ยงดูกุหลาบหรือว่าการปลูกกุหลาบเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นเรื่องง่ายๆหรือว่าเป็นเรื่องที่ยากจนเกินไปนะครับผมอยู่ระหว่างกึ่งกลางระหว่างความยากกับความง่ายท่านเพื่อนรู้จักวิธีการเอาใจใส่ดูแลแล้วก็รู้จักการคัดเลือกสายพันธุ์ที่มาปลูกสำหรับที่เหมาะสมกับบ้านเรานะครับผมก็ทำให้กุหลาบที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมีความสวยงามหรือว่าออกดอกได้อย่างสวยงามนะครับผมเพื่อนๆที่รักกุหลาบหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อยากแนะนำแบบนี้ใครที่อยากเลี้ยงกุหลาบในพื้นราบแล้วก็ในที่อากาศร้อนอย่างในเมืองหลวงหรือว่าในต่างจังหวัดที่อยู่พื้นราบทั่วๆไปของกรุงเทพทั่วๆไปของต่างจังหวัดทุกที่ของประเทศไทยก็อาจจะมีอากาศร้อนนะครับผมแต่ว่าถ้าอากาศที่บนดอยหรือว่าอากาศที่เย็นน่ะกุหลาบเขาจะสวยแต่ว่าพอเขามาอยู่กับเราเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะงอแงแล้วก็ค่อนข้างที่จะปลูกได้ค่อนข้างที่จะยากบางสายพันธุ์เนี่ยอาจจะตายได้เลยหรือว่าบางสายพันธุ์ที่อยู่กับเรากว่าจะปรับตัวได้ก็ใช้เวลานานมากๆเลยนะครับผมกุหลาบเป็นพืชที่ตายยากมากเลยแต่ว่าเป็นพืชที่ไม่ตายแต่ก็ไม่โตด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องเข้าใจก่อนว่าการปลูกกุหลาบเราต้องรู้จักคัดเลือกสายพันธุ์ก่อนอันดับแรกหนึ่งสายพันธุ์เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการปลูกกุหลาบไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนเขานิยมกันหรือว่าสายพันธุ์ที่เพิ่งเริ่มเข้ามาใหม่ต้องเรียนรู้ว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกได้ในพื้นราบหรือว่าปลูกได้ในที่อากาศร้อนก็สายพันธุ์ไหนที่ปลูกไม่ได้เลยในที่อากาศร้อนอันนี้ต้องเข้าใจก่อนเพื่อนๆต้องเลือกสายพันธุ์แล้วก็พยายามดูนะครับว่าในกลุ่มกุหลาบหรือว่าในห้องกุหลาบต่างๆนะครับไม่ว่าใน TikTok ใน Facebook ใน YouTube อะไรเนี่ยเขาแนะนำสายพันธุ์ไหนถ้าเห็นกุหลาบที่เขาแนะนำสายพันธุ์เนี้ยบ่อยๆแล้วก็เห็นบ่อยๆว่าเพื่อนบ้านนั้นก็ปลูกเพื่อนๆคนนี้ก็ปลูกแสดงว่าสายพันธุ์เนี้ยเป็นกุหลาบที่เลี้ยงง่ายมากๆเลยนะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งอยากแนะนำเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ได้การปลูกกุหลาบถ้าเพื่อนจะเลือกงานหรือว่าเลือกไซส์ของกุหลาบมาปลูกผมขอแนะนำให้เลือกงานที่เป็นงานกระถางก่อนนะครับผมพวกงานถุงขาว เพื่อนๆถึงว่าราคาจะถูกจริงแต่เราเป็นมือใหม่ไม่อยากแนะนำเลยนะครับผมเพราะว่าถุงขาวเป็นอะไรที่ปราบเซียนมากเลยนะครับเพราะว่าการปลูกถุงขาวเราต้องดูแลเอาใจใส่เขามากกว่างานกระถางที่สวนเขาปลูกมาให้แล้วสำหรับเราที่อยู่ในพื้นที่ที่ร้อนหรือว่าพื้นที่เอ่อราบแบบทั่วๆไปในประเทศไทยถ้าเราเป็นมือใหม่ก็อยากให้เพื่อนๆน่ะเลี้ยงงานกระถางก่อนเลี้ยงต้นที่ใหญ่ไปเลยนะครับผมไม่อยากให้ไปเลี้ยงงานต้นเล็กนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะไปฟูมฟักต้นเล็กๆนะครับผมเพราะว่างานถุงขาวว่าเขายังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แล้วเราต้องใช้เวลานะครับแล้วก็เพื่อนๆบางคนเพิ่งเข้าวงการแล้วก็เลี้ยงไม่เป็นแล้วก็ได้งานถุงขาวมาถึงราคาถูกจริงแต่ว่าพอมาถึงแล้วเลี้ยงไม่ถึงเดือนหรือไม่ไม่กี่วันก็ตุยได้แล้วตายได้เพราะว่าต้นเขายังไม่แข็งแรงบางทีเขายังปรับสภาพอากาศบ้านเราไม่ได้เขามีความที่ยังอ่อนแออยู่เพราะเป็นกุหลาบเพิ่งปลูกมาในถุงขาวเพิ่งโตได้ไม่กี่เดือนอันนี้ก็ทำให้เพื่อนที่เป็นมือใหม่นะผิดหวังแล้วก็ทำให้ไม่อยากเลี้ยงกุหลาบไม่มีกำลังใจถ้าเป็นผมนะผมอยากแนะนำแบบนี้เลยคือให้เพื่อนที่เป็นมือใหม่แล้วก็เพื่อนๆที่ยังเพิ่งเข้าวงการกุหลาบยังไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงกุหลาบก็อยากให้เพื่อนเลี้ยงกุหลาบงานกระถางไปเลยนะครับผมเพราะว่างานกระถางชาวสวนเขาเลี้ยงมาให้โตในในระดับหนึ่งแล้วแล้วถ้าเกิดงานกระถางที่มีอายุตั้งแต่แปดเดือนขึ้นไปหนึ่งปีขึ้นไปจะมีความแข็งแรงมากๆในการที่เขาจะปรับสภาพแล้วก็คงทนนะครับอยากให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เริ่มจากงานกระถางก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าเก่งแล้วค่อยไปเริ่มงานถุงขาวนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เริ่มจากงานกระถางต้นใหญ่ไปเลยนะครับผมแล้วต้นเล็กถ้าเก่งแล้วค่อยไปเลี้ยงต้นเล็กนะครับผม แล้วก็การบำรุงรักษาอยากแนะนำเป็นอย่างยิ่งเลยคือการบำรุงรักษากุหลาบว่าการที่เราจะต้องดูแลพวกพวกโรคภัยต่างๆพวกเรื่องการกำจัดแมลงนะครับศัตรูพืชแล้วก็พวกดูแลการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ให้สารต่างๆอยากแนะนำแบบนี้นะอันดับแรกถ้าเพื่อนๆอยากปลูกกุหลาบให้สวยแบบที่เพื่อนๆเห็นในคลิปนะกุหลาบที่ปลูกอยู่นะครับผมอันนี้ปลูกอยู่ในกรุงเทพแล้วก็ร้อนมากเลยแต่ปัญหาแรกที่เราจะเจอเลยในการปลูกกุหลาบในพื้นที่ร้อนแบบนี้นะครับผมก็คือแมลงพวกเพลี้ยไฟไรแดงเขาจะมารุมเร้าโดยเฉพาะหน้าร้อนเพลี้ยไฟจะระบาดหนักมากนะครับผมศัตรูของกุหลาบเนี่ยจะมีไม่กี่ตัวนะครับที่เป็นอันตรายมากๆเลยคือพวกเพลี้ยไฟนะครับผมแล้วก็พวกไรแดงสองตัวนี้จะชอบมาทำร้ายกุหลาบหรือว่ามารุมเร้ากุหลาบตรงยอดที่เป็นตาแตกตามานิดนึงเพลี้ยไฟเนี่ยจะกินแล้วก็จะยอดดำเลยจะทำให้กุหลาบเราเกิดอาการไม่สวยแล้วก็ยอดนั้นไหม้ได้แล้วก็ตายได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆเลี้ยงไม่เป็นอ่ะพวกแมลงเขาก็จะรุมเร้าอยู่ทั้งสวนอยู่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องรู้จักการกำจัดแมลงพวกเพลี้ยไฟไรแดงให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยในการเลี้ยงกุหลาบถ้าไม่กำจัดเพลี้ยไฟแล้วนะครับผมจะปลูกกี่ครั้งจะทำยังไงก็ไม่สวยอันดับแรกเพื่อนๆต้องรู้จักการกำจัดศัตรูพืชของกุหลาบนะครับให้ได้ก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงเพลี้ยไฟไรแดงแล้วก็หนอนต่างๆนะครับผม แล้วก็ต่อมานะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ก็จะเจอปัญหาต่อไปคือว่าการที่กุหลาบนะครับจะเป็นโรคส่วนมากกุหลาบเนี่ยจะเป็นโรคมากๆเลยพวกโรคเชื้อราต่างๆเนี่ยจะเป็นอะไรที่เป็นของคู่กันกับกุหลาบเลยนะครับผมเพราะว่ากุหลาบเนี่ยจะอ่อนไหวต่อการปรับสภาพอากาศหรือเซนซิทีฟมากๆเลยกับการที่เขาจะมีอากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกเนี่ยเขาจะเกิดอาการที่เชื้อรามารุมเร้ามาทำลายพวกใบเขาเป็นใบจุดๆเหลืองๆดำๆเป็นตาวงๆอย่างนี้เรียกว่าเชื้อราลมเชื้อราจะกินได้ทั้งใบเลยในลำต้นในรากในดินของกุหลาบอันนี้นะครับสำคัญมากเลยท่านเพื่อนต้องหาตัวยาในการกำจัดเชื้อราไม่ว่าจะเป็นตัวยาต่างๆที่มีอยู่ในท้องตลาดแล้วก็ตัวยาที่ผมเคยแนะนำไปเพื่อนๆสามารถที่จะไปซื้อหรือว่าเอามากำจัดพวกเชื้อราต่างๆในสวนกุหลาบเราได้นะครับผมพวกเชื้อราดีอย่างหนึ่งคือว่าจะไม่ค่อยดื้อยาเหมือนพวกเพลี้ยไฟลายแดงนะครับเพราะถ้าเพลี้ยไฟลายแดงจะข้อเสียคือว่าพอใช้ยาไปแล้วตัวหนึ่งเงี้ยใช้ไปนานๆเพลี้ยไฟปรับตัวอยู่รอดขึ้นบางทีตัวยาก็อาจจะดื้อไปเลยตัวนั้นแล้วก็ไม่ทำให้เพลี้ยไฟตายได้มันก็จะระบาดอีกเพราะเพื่อนๆต้องจัดการปรับยาให้เพื่อนนะครับเปลี่ยนตัวยาไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าเพลี้ยไฟมันชอบปรับตัวเองให้แข็งแรงขึ้นเพื่อสู้กับยาเพราะฉะนั้นเพื่อนต้องหายาตัวอื่นสลับกันไปนะครับผมแต่ว่าเชื้อราเนี่ยจะมีข้อดีอย่างหนึ่งคือว่าเขาจะไม่ค่อยดื้อยาเพราะฉะนั้นเพื่อนนะครับใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็สามารถที่จะป้องกันเชื้อราได้นะครับผมแล้วก็พยายามพ่นทุกๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลี้ยไฟลายแดงให้ป้องกันไว้ทุกๆอาทิตย์เลยนะครับผมเพราะว่าการป้องกันดีกว่าการรักษานะครับเพื่อนๆนะครับกุหลาบต้องพ่นยาไม่ว่าจะเป็นยากำจัดแมลงยากำจัดพวกเชื้อราโรคต่างๆต้องพ่นทุกอาทิตย์เลยนะครับผมถ้าเกิดเป็นหนักก็พ่นทุกสามวันก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเราไม่พ่นยาเลยรับรองได้กุหลาบเราจะไม่สวยเลยนะครับผม เพื่อนๆมาดูการบำรุงรักษาการบำรุงรักษาอย่างหนึ่งก็คือการให้ปุ๋ยให้น้ำแล้วก็ให้พวกธาตุอาหารต่างๆให้พวกจุลธาตุพวกธาตุเสริมธาตุรองอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับบางคนจะเห็นว่ากุหลาบใบเหลืองกุหลาบไม่สวยเลยแล้วก็เป็นกุหลาบที่ทำไมมันดูดอกไม่สมบูรณ์ดอกดอกเล็กๆนะครับผมแค่แกะอันนี้อยู่ที่เพื่อนๆบำรุงพวกปุ๋ยพวกอาหารต่างๆเขาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นให้ท่องไว้กุหลาบนะครับจะมีพวกธาตุอาหารพวกธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมนะครับแล้วก็จุลธาตุพวกนี้เพื่อนๆต้องใส่ให้ครบนะครับผมเพื่อนๆพยายามไปดูที่คลิปที่ผมบอกไปใน อี พี ต่างๆมันจะมีบอกว่าธาตุอาหารหลักคืออะไรธาตุอาหารรองคืออะไรธาตุอาหารเสริมคืออะไรจุลธาตุคืออะไรจะบอกว่าในคลิปที่ผมเคยสอนไว้แล้วเราไปไล่ดูได้ในคลิปที่ผม อี พี ที่ผมรันๆก็สามารถที่จะดูได้อันนี้สามารถที่จะเรียนรู้การที่มือใหม่อยากเห็นดอกกุหลาบแบบสมบูรณ์ถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยให้ครบตามที่พวกธาตุหลักธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุอะไรพวกนี้ถ้าไม่ครบเลยกุหลาบจะแค่แกนแล้วก็ไม่สวยแล้วก็ใบจะซีดแล้วก็ทีใบเขานะครับมีสีเหลืองได้เลยอันนี้เกิดจากอาการที่เขาขาดสารอาหารนะครับเพื่อนๆต้องใส่พวกปุ๋ยต่างๆให้ครบเลยนะครับผมทั้งธาตุทุกอย่างที่กุหลาบชอบธาตุที่ผมบอกไปธาตุอาหารหลักธาตุอาหารเสริมธาตุอาหารรองธาตุจุลธาตุอะไรก็แล้วแต่เพื่อนต้องใส่ไม่ว่าจะเป็นให้ทางใบ พ่นทางใบทางดินอะไรพวกนี้สามารถที่ทำได้ทั้งสองอย่างเพื่อนๆบางคนจะถามว่าให้ปุ๋ยทางใบคืออะไรให้ปุ๋ยทางใบก็คือว่าเราต้องพ่นนะครับให้อาหารเขาตอนที่ปากใบเขาเปิดตอนเช้าทางใบคือข้อดีคือว่าเขาจะได้กินอย่างทันทีเลยนะปากใบอ่ะจะเปิดตอนเช้าประมาณสักตั้งแต่หกโมงเช้าถึงประมาณไม่เกินสิบโมงไม่เกินเก้าโมงนะครับผมเขาก็จะรับอาหารทางนั้นปากใบจะเปิดอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเพื่อนสามารถที่จะให้ปุ๋ยทางใบพวกจุลธาตุอะไรต่างๆพ่นไปเลยนะครับผมให้พืชได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่ในตอนนั้นเลยแล้วเขาก็จะได้รับเต็มที่เขาสามารถจะเอาไปปรุงมันก็เอาไปเก็บสะสมไว้เพื่อบำรุงต้นเขาได้ทันทีนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกสูตรอาหารหลักนะครับ เอ็น พี เค อะไรพวกนี้นะครับผมที่เป็นสูตรอาหารหลักก็คือเราให้ปุ๋ยเม็ดทางดินได้เขาก็ค่อยๆกินไปนะครับผมแนะนำอย่างนี้การให้ปุ๋ยกุหลาบให้ทีละเล็กทีละน้อยนะครับผมให้ทุกๆอาทิตย์อย่างละช้อนชาเล็กๆไม่ต้องไปใส่เยอะนะครับผมให้ใส่น้อยๆให้เขากินน้อยๆแล้วก็ค่อยๆกินถ้าใส่เยอะๆเลยกินไปเลยทีเดียวปุ๊บกุหลาบเขาจะตายได้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อย่าลืมใส่ปุ๋ยครั้งละหนึ่งช้อนชาใส่น้อยๆนะครับผมทุกๆอาทิตย์เลยกินน้อยๆเขาจะกินได้นานนะครับ แล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยคอกสามารถใส่ได้น้ำหมักชีวภาพสามารถใส่ให้กุหลาบได้กุหลาบชอบกินอาหารหลากหลายนะครับแล้วก็ชอบอาหารที่มีความสม่ำเสมอแล้วก็มีอาหารครบทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็อยากแนะนำแบบนี้ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เลยว่าจะใส่ปุ๋ยอะไรก็ให้ใส่สิบหก สิบหกก่อนสิบห้า สิบห้าก่อนเป็นเบสิกแรกนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีสูตรปุ๋ยของสวนนู้นสวนนี้อะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้ได้เอามาสลับใช้ได้นะครับผมอย่าใช้ปุ๋ยอยู่เจ้าเดียวผมอยากแนะนำเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งคือว่าเมื่อเพื่อนๆปุ๋ยของสวนนี้แล้วสักสองเดือนค่อยไปสลับใช้ปุ๋ยอีกส่วนหนึ่งต่อนะครับเพื่อจะได้มีความหลากหลายให้พืชนะครับในการที่ได้รับสูตรอาหารต่างๆแล้วก็อย่าลืมจุลธาตุธาตุเสริมธาตุรองเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการให้ปุ๋ยของกุหลาบกุหลาบจะได้มีดอกที่สวยงามนะครับผม กุหลาบนะครับดูแลค่อนข้างที่จะเรื่องมากเราต้องดูแลเขาเหมือนลูกเลยนะพยายามความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลความสม่ำเสมอนะครับเป็นสิ่งสำคัญในการดูแลกุหลาบกุหลาบไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างได้นะครับผมถ้าปล่อยทิ้งปล่อยขว้างก็จะโทรมในทันทีเพื่อนๆนะครับต้องดูแลทุกเช้าดูแลทุกๆวันทุกสม่ำเสมอเลยเพราะว่ากุหลาบเป็นพืชการความเอาใจใส่เป็นอย่างยิ่งนะครับผมถ้าอยากเลี้ยงกุหลาบสวยแบบที่ผมเลี้ยงอยู่เคล็ดลับง่ายๆเลยนะครับผมเราต้องขยันและดูแลเอาใจใส่สม่ำเสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเรื่องการให้ปุ๋ยเรื่องการนะครับบำรุงรักษาต่างๆแล้วก็เรื่องเรื่องดินอีกอย่างหนึ่งครับผมลืมบอกไปว่าดินนะครับเป็นหัวใจสำคัญในการเลี้ยงกุหลาบให้ดูดินด้วยดูดินว่าดินแฉะเกินไปไหมดินที่เราใช้อยู่ระบายน้ำได้ดีไหมนะครับผมดินของกุหลาบต้องระบายน้ำได้ดีอยากฝากไว้นะครับผมว่าจะเป็นดินของสวนไหนยี่ห้อไหนก็ตามนะครับให้เพื่อนดูนะครับว่าดินตัวนั้นหรือว่าวัสดุปลูกตัวนั้นมีความระบายน้ำได้ดีหรือเปล่าครับผมถ้าระบายน้ำได้ดีกุหลาบก็ชอบนะครับแล้วก็รากเดินดีนะครับผม การเลี้ยงกุหลาบนะครับให้ท่องไว้ปัจจัยง่ายๆคือดินน้ำลมไฟนะครับผมดินคืออะไรดินคือก็คือดินนั่นเองแล้วก็ลมคืออะไรลมก็คืออากาศแล้วก็น้ำก็คืออะไรน้ำก็คือน้ำที่เราให้ไปนะครับผมก็คือกุหลาบนะครับเป็นพืชที่ชอบน้ำมากขาดน้ำไม่ได้เลยนะครับผมเพื่อนๆนะครับต้องให้น้ำเขาทุกๆวันอย่างน้อยครับวันละหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วไฟคืออะไรครับไฟก็คือแสงแดดนะครับผมกุหลาบชอบแดดแต่ไม่ชอบความร้อนของแดดนะครับพยายามพยายามท่องกุหลาบชอบแดดแต่ไม่ชอบความร้อนของแดดนะครับผมฉะนั้นแดดที่เหมาะสมที่สุดของกุหลาบคือแดดเช้าเท่านั้นนะครับผมและแดดช่วงเย็นนิดหน่อยก็ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดแดดช่วงบ่ายกุหลาบร้อนกุหลาบอาจจะเหี่ยวตายได้เลยนะครับก็อยากจะฝากไว้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะครับก็ลองนะครับดูที่ในคลิปของผมที่ผมได้สอนไว้แล้วก็ได้ดูบรรยากาศที่ผมถ่ายกุหลาบมาอันนี้ผมเลี้ยงเองนะครับผมเป็นกุหลาบที่สายพันธุ์ง่ายๆแล้วก็เป็นกุหลาบที่ผมเลี้ยงเองแล้วก็ดอกค่อนข้างที่จะสวยผมก็มีเคล็ดลับที่มาบอกประมาณนี้นะครับผมเลี้ยงกุหลาบเลี้ยงด้วยความใส่ใจด้วยความสม่ำเสมอนะครับผมเพื่อนๆก็จะเห็นกุหลาบของเราสวยได้กุหลาบที่สวยที่สุดนะครับผมเป็นกุหลาบที่เราปลูกเองอยู่หน้าบ้านนะครับ คลิปนี้ก็อยากฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ยังไงนะครับช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมกับช่อง S Love Channel นะผมยังมีเรื่องราวดีๆนะครับเกี่ยวกับกุหลาบให้เพื่อนได้ติดตามกันนะครับผมยังไงก็ช่วยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยกับช่อง S Love Channel นะครับผมคลิปนี้นะครับต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับผมลากันไปก่อนนะครับ